เคสนี้นะคะน้องมีปัญหาฟันตายสองซี่ด้านหน้านะคะ เนื่องจากว่ารักษารากฟันมาแล้ว ฟันที่รักษารากฟันก็จะสีเปลี่ยนไปแบบนี้นะคะ ตอนแรกน้องมาหาพี่เกดว่าพี่เกดคะหนูอยากทำแค่สองซี่ อยากแก้ไขปัญหาฟันที่ดำสองซี่ พี่เกดเลยแนะนำน้องว่าการทำฟันถ้าจะให้สวยจริงๆอ่ะเราควรทำอย่างน้อยแปดซี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้ปรับสีฟันให้มันเท่ากันได้ แล้วก็ทรงฟันที่เราทำอะค่ะ มันก็จะได้ทรงฟันที่สวยทีเดียวไปเลยแปดซี่ น้องก็เลยเชื่อพี่เกดค่ะ ตัดสินใจทำพร้อมกันโดยการใช้วิธีครอบฟันหน้าสองซี่นะคะ แล้วอีกหกซี่เป็นเซรามิกวีเนียร์ หลังจากนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ น้องบอกว่าพี่เกดหนูดีใจมากเลยค่ะที่หนูเชื่อพี่เกดตั้งแต่ต้นที่ทำให้มันครบแปดซี่ไปทีเดียว เลยได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นมาหนูยิ้มไม่หุบเลยค่ะพี่เกดหนู ไม่กล้ายิ้มเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะยิ้มอวดรอยยิ้มตัวเองเลยตั้งแต่ทำฟันมาเสร็จอวดรอยยิ้มสวยๆได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจทำฟันนะคะ พี่เกดอยากแนะนำว่าการทำฟันถ้าเกิดจะให้สวยกริบ perfect เราควรทำพร้อมกันแปดซี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งสีฟันจะได้เท่ากัน แล้วก็สามารถปรับแต่งทรงฟันให้สวยๆได้แบบนี้เลยนะคะ